ข้าพเจ้านายปฏิภาณ พิเบญจ ได้รับฉันทานุมัติเป็นผู้อ่านประวัติคุณพ่อสุรกิจ พิเบญจ นายสุรกิจ พิเบญจ เกิดเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2523 มีพี่น้องร่วมกัน 3 คน เป็นบุตรคนโตของนาย supat prikbenja และนางพิกุล พิเบญจ มีบุตรชาย 1 คน การศึกษา ชั้นประถมจบจากโรงเรียนจุลสมัย ชั้นมัธยมต้นจบจากโรงเรียนมหาวชิราวุธ ชั้นปวช จบช่างสำรวจจากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตภาคใต้ หลังจากเรียนจบสอบเข้ารับราชการกรมที่ดิน สังกัดกระทรวงมหาดไทย ที่สำนักมาตรฐานการออกหนังสือสำคัญกรมที่ดิน และย้ายไปรับราชการที่สำนักงานที่ดินจังหวัดมหาสารคาม สาขาเชียงยืน ปัจจุบันรับราชการตำแหน่งนายช่างรังวัดชำนาญงาน สำนักมาตรฐานและส่งเสริมการรังวัด ช่วยราชการทางสำนักงานที่ดินจังหวัดสงขลา อุปนิสัย คุณพ่อเป็นคนที่รักครอบครัว รักการทำงาน เป็นคนใจเย็นซื่อสัตย์ ดูแลบิดามารดาและบุตรเป็นอย่างดี รักพี่รักน้อง คุณพ่อเป็นที่รักของทุกๆคน ประวัติการเจ็บป่วย คุณพ่อสุรกิจได้ป่วยเป็นโรคประจำตัว และเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสงขลา เมื่อวันที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2568 และได้จากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2568
ดิฉันนางสาวศักดิ์สิทธิ์วิมลเทพราชขอกล่าวกลอนไว้อาลัยแทนลูกชายของคุณสุรกิจ พิเบญจค่ะ แด่คุณพ่อสุรกิจ พิเบญจ วันที่ 15 เดือน 1 ปี 68 ขอตราตรึงพ่อคนนี้ไม่มีหาย พ่อไปจากลูกก็เพียงกาย ลูกคนนี้ล้วนซาบซึ้งถึงความดี โอ้พ่อจ๋าอย่ากังวลคนอยู่หลังคำสอนสั่งยังจำได้ไม่หน่ายหนีแม้พ่อรักดับม้วยด้วยชีวี พระคุณนี้จะคงอยู่คู่ยืนยง ช่วงที่พ่ออยู่กับเราพ่อเฝ้าห่วง พ่อคือดวงประทีปสีที่สูงส่ง ชี้ทางดีให้ลูกเห็นเป็นทางตรง ลูกอย่าหลงทางชีวิตให้คิดตรอง ลูกน้อมนำส่งดวงจิตของคุณพ่อ สู่สวรรค์ที่เปิดรอรับสนอง ให้คุณพ่อได้ครอบครอง ความผุดผ่องบริสุทธิ์แห่งพุทธองค์ พ่อเหนื่อยมามากแล้วทั้งชีวิต ขอสถิตณภพบนกุศลส่ง สุขสงบและร่มเย็นเช่นจิตปลง อานิสงส์จงมีต่อคุณพ่อสุรกิจด้วยเทอญ ขอบคุณค่ะ